ครับ
เขาก็บอกว่าเขาก็ไม่ตอบ เขามีแต่พูดว่าฉีดยามันจะหายเร็วกว่ากินยา
อ๋อฉีดยามันจะหายเร็วกว่ากินยา เราเราก็เลยฉีด
ครับผม
หลังจากฉีด เราก็ไม่ทราบว่าฉีดยาอะไรให้ใช่ไหม
ครับผม
แต่ตอนที่ไปเนี่ยไปอาการเป็นหวัดเป็นไข้หวัดธรรมดา
ไข้หวัดธรรมดาครับ
ครับก็ไม่ได้ว่าล้มหมอนนอนเสื่อไปใช่ไหม
ครับผมครับ
คุยกันรู้เรื่อง
ครับผม
เดินได้อะไรได้ขึ้นรถได้นะ
ครับ ได้ครับ ได้ครับ
หลังจากนั้นพอไปหาหมอหมอพูดอย่างนี้เราก็ต้องเชื่อหมอใช่ไหม
ครับผม
ก็เลยฉีดยา
ครับผม
ให้ให้หมอฉีดยาฉีดกี่เข็มวันนั้นน่ะ
ครับผม เข็มเดียวนี่แหละครับ
ฉีดตรงไหนเราเห็นไหมฉีดตรง
ตูดครับ
ฉีดตรงตูด
ครับผม
เออเราก็เห็นหมอฉีดเลยก็หมอชื่ออะไรนะชื่อ
ครับผม ชื่อสุรพลครับ
หมอสุรพลนะซึ่งหลังจากฉีดแล้วยังไงต่อ
ก็เขาก็มาให้นั่งรออยู่ข้างนอกห้องฉีดยาให้รอรับยา
อ่ารอรับยา แล้วจากนั้นก็กลับบ้าน
ครับ
หลังจากกลับบ้านไป จากบ้านคลินิกหมอไปถึงบ้านแล้วเป็นยังไงอาการภรรยาเป็นยังไง
มันออกอะไรร้อนแล้วก็ภรรยาผมก็ให้ ผมไปเอาน้ำมาเช็ดตัวให้แกครับ
คือหมายความว่าปวดแสบปวดร้อนข้างในเหรอ
ครับในชีวิตเลยครับ
คือจากที่ไปหาหมอนี่ประมาณกี่ชั่วโมง
ชั่วโมงเดียวครับ
ไม่เกินชั่วโมงหนึ่งตรงนั้นใช่ไหม
ครับผม
ก็ไปหาหมอประมาณเอ่อ ประมาณสิบเจ็ดนาฬิกาใช่ไหม
สิบเจ็ด สี่สิบห้านาที
สี่ห้านาทีอ่า
ออกจากคลินิกหมอสุรพล แล้วผมก็พาภรรยาผมกลับบ้าน กลับบ้านภรรยาผมก็เลยบอกว่า ร้อนตัวไปเอาผ้าชุบน้ำเนี่ยมาเช็ดตัวให้หน่อย
ครับ
ผมก็เลยเอา ผ้ามา เช็ดตัวให้แก แล้วแก
เช็ดตัวแล้วนานไหมภรรยาจะเสีย
แก แล้วแกก็บอกว่าขอนอนพักผ่อน
ไปนอนพักผ่อน
เนาะเหนื่อยเพราะว่าเหนื่อยแกบอกว่าเหนื่อย
ก็พักที่บ้านเราพักที่นอนเลย
ที่นอนของเรานี่แหละครับ
อ่าแล้วทีนี้หลังหลังจากนั้น ประมาณสิบแปดนาฬิกาเหรอ
สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที
ภรรยาก็ไม่ได้สั่งลาอะไรเลย
ไม่ครับเขานอนตะแคงหันหน้า
แล้วแล้ว อ่า
หาทิศเหนือของเขาเนี่ยแหละ
เราก็นอนอยู่กับภรรยาไม่รู้ว่า
ผมนั่งเฝ้าเขาแก
อ๋อนั่งอยู่เฝ้าแกอยู่
ครับแล้วผมก็ดูทีวี
เออแล้วแล้วเราก็ไม่รู้ว่าแฟนเสียใช่ไหม
ครับผม
ก็ก็นอนนอนเฝ้ากันอ่ะพูดง่ายๆคนป่วยก็ดูแลภรรยาสุดที่รักเนาะเพราะว่าเออไอ
ครับ ครับ แล้วทีนี้ลูกสาวผม
อ่า
แกโทรมาถามบอกว่ายาย สบายดีไหม ไปหาหมอมาแล้วอย่างนี้
อ๋อก็คือทางลูกก็โทรมาถามข่าวใช่ไหมอ่า
ครับ
พอแล้วเราไปทราบว่าภรรยาเสียชีวิตยังไง
พอผมไป ปลุกแก ให้พูดพูดคุยโทรศัพท์กับลูกสาวผม
อ๋อ
แกก็เลย มาผมก็ไปส้ม เอาแขนสอดใส่ข้อแก
อ่า
คนก็เบิดไปแล้ว
ตอนนั้น
ตารับปากอ้า
ตอนนั้น ตอนนั้นก็บ่ฮู้ว่าเมียเจ้าของตาย
ครับผม
นึกว่าไอ้มาสีส้มคนป่วยเนี่ยมาคุยกับลูก
ครับผม
อ๋อวันนี้ เราก็อ้าปาก นั่นแล้ว
ตารับ ตารับ
ตารับวันนี้ก็ตกใจดิบัดนี้
ครับ แล้วก็เลยรีบไปเอิ้นไทบ้านมา
เอิ้นให้บ้านเอิ้นเขาเมียงมา
แล้วกับผมก็ไปหาประธาน
หาประธานเสวียน
ครับผม
คดีมันก็บ่คืบหน้า เขาก็ไปร้องเรียนศูนย์ดำรงธรรมแม่นบ่
ครับผมครับ
อ่าคดีก็ยังบ่คืบหน้าวันนี้ก็เลยมาร้องเรียนตาสวรรค์ว่าให้มาเบิ่งว่าอ่าคดีมันคือบ่คืบหน้าบ่เป็นไสมาไส
ครับ
เมียผมตายทั้งคนแม่นบ่
ครับ ครับ
อ่าเอาละ ครับพี่น้องครับวันนี้เรารับเรื่องแล้วก็จริงๆตั้งใจว่าจะมาสอบถามพนักงานสอบสวนวันนี้ไม่อยู่ก็ไม่เป็นไรเราก็จะเอาเรื่องนี้แล้วก็ติดตามเรื่องคดีให้เขาต่อไปว่า เรื่องนี้เมื่อเกิดขึ้นแล้วมีคนตายทั้งคนนะครับคดีทำไมไม่คืบหน้านะครับพนักงานสอบสวนได้ปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายกำหนดไหมหรือว่ามีการ บิดเบือนอะไรหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เราก็จะได้สอบถามพนักงานสอบสวนอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเรื่องนี้ก็จะรับเรื่องไว้ตรวจสอบแล้วก็ติดตามให้ว่ามันคืบหน้าอะไรยังไงนะ
ครับผม
วันนี้ก็ขอแสดงความเสียใจกับ ลุงด้วยนะชื่อชื่ออะไรนะ
ครับ ชื่อ
ลุงโดง
โดง
ชื่อจริงว่าอะไร
ชื่อสุรชาติเจริญยุทธครับ
สุรชาติเจริญยุทธภรรยาชื่ออะไร
ครับ ชื่อนางบุญหนากุลาครับ
นางบุญหนาอุลานะ
ครับผม
โอเควันนี้ก็ขอบคุณที่ มาร้องเรียนทางตาสวรรค์นะเราก็จะทำหน้าที่ให้เต็มที่ คืบหน้าประการใดเราก็จะได้ติดตามกันต่อไปนะ